โอ้ยพ่อแม่พี่น้องบุญสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ่น เห็ดปีกนกจ้ะเห็ดปีกนกนะจ๊ะ เห็ดปีกนกจ้ะนี่กำลังอ่อนๆอยู่นี่ มันสิได้หมู่มันบ่ล่ะถ้าเอาดอกนี่ไปเขาสิได้หมู่มันบ่ล่ะ พุ่นนะ เห็ดปีกนกสวยๆนะจ๊ะเนาะเอาไปตำน้ำพริก ไปตำน้ำพริกจ้า พุ่นนะ ปลาเขา เขียว ปลาเขาเขียว นี่ทางจักรยานเพิ่นก็เจ้าสิขี่เสียวข้อเฮาไปล่ะ <laughs> ไปซั่นไป ย่างมาสิพาไปเบิ่งหม้องใหม่ปาดพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ็ดไอ้ เฮ็ดอิหยังล่ะนี่ฮะ เห็นไหม อ่อนอ่อนนิ่มๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะเป็นแถวบักยาวหนึงพุ่นน่ะ เลิศป่ะจ้ะ ตั้งต้นไม้น่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ มันเฮ็ดอีหยังดอกพุ่นน่ะ นิ่มๆอ่อนๆ กำลังอ่อนๆอยู่ ทางนี้ก็แม่นจ้ะ ทางนั้นนี่ นี่แม่ เย็นๆดอกเฮ็ดเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่น พี่เนี่ย เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่พี่ สวยเบิ่งเชิงต้นไม้เด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันซาบลาบอยู่พุ่นจักมันเฮ็ดอีหยังจ้ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร สิว่าเห็ดแม่ไก่กับบ่แม่นพ่อแม่พี่น้องจักมันแม่นบ่แม่น <coughs> มึงแน่พุ่นน่ะ ไอ้ตรงห้อยที่มันบินนี่แหม กลิ่นหอม พุ่นน่ะ สับลาบอยู่ ไม่รู้ว่าเห็ดอีหยังกันละบัดนี้ เลิศอีหลี ไปจ้ะถ่ายรูปไป ศึกษาก่อนนะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งไง ข้างหลังจอยน่ะบ่อยากถ่ายเบิ่งจะว่าเฒ่า แห่งถิ่มเต็มขอนอยู่ ทั้งท่ากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มึงเนี่ยงัดออกมานี่มึงเนี่ยนี่ เสียดาย อื้อ พามีคนมาพ้อบ่คิดว่ามันสิออกหน้าร้อนเฮ็ดอันนี้ ขอนนี่ แม่จ้ะ ข้างในพุ่นพุ่นน่ะดอกน้อยๆเต็มอยู่พุ่น เบิ่งนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บี้ เป็นช่อเป็นช่ออยู่พี่น่ะเอ้าเฮีย อีกช่อหนึ่ง อ๋อ โอ้ยแห้งทิ่มเต็มขอนนึงค่ะแม่นขอนนี่ก็บ่แห้งแล้วเก็บสะใจอีหลี ว่าอยากถ่ายเบิ่งเสียความรู้สึกพุ่นน่ะเบิ่งข้างในโอ้โห ฟังกระตาก่อนนะจ๊ะเด้อพี่ พุ่นน่ะข้างในพี่ พุ่นเดี๋ยวพาไปเข้ามาข้างพี่ก่อน โอ้โหเบิ่งแน่พุ่น โอ้ยุงกะ เริ่มตอมหัวรถพหันหน้าเข้าป่าก็ได้พุ่นน่ะ ดอกเห็ด ฉ่ำอีหลีโอ้ ถากเจ้าก็ขอโทษขออภัยถาก เอา พ่อเราจะนอนเฝ้าควันจะกินพะแห้งแล้วอ้วนจุดปูจ้ะ ลดหุ่นโอ้โห โอ้โหไต่ขอนนั่นแม่ อือหือ ไต่ขอนนั่นแม่ นี่นี่ หยุมเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่จ้าเบิ่งนี่จ้าเบิ่งนั่น พูดน่ะ ดู โอ้โหโอ้ สวยค่ะ นี่ โอ้โหพูดน่ะ อุ้ยดอกเห็ดแม่ นี่นี่ สวยงามบ่นี่ ใหญ่โตเต็มที่เลยนี่ เข้ากระตาไปโลด เกิดน้ำกาบใหม่ เอามีดมา จังตัดเอาเชื้อเห็ดมาปล่อย โอ้ โอ้ยปุ่นน่ะข้างหลังจอปุ่นน่ะป๊าดติโถ ปุ่นน่ะ เต็มขอนอยู่ปุ่นน่ะ เดี๋ยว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  เอาตรงนี้กันเอาตรงนี้กันใจเย็น ตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน ป่าที่โถยุ่งนะ เออเอาละเอาละ ใส่ดูไต่คอนเห็นอยู่นี่ อืม อืม โอ้พี่น่ะ พี่น่ะ อืมอืมอืม อืมอืมพูดน่ะ คำเอา เนี่ยนี่ พูดน่ะ โอ้โหนั่งเลยจ้ะ นั่งเลย นั่งเก็บซะเลย อืม อืมกันคอนแม่ จะว่าผุนะ ขอนผุ ไปไต่คอน เอ้าถือปลายใหม่ซะ เบิ่งพี่จ้ะ อ้าว โอ้โอ้ พุ่นน่ะ โอ้โหพุ่น ข้างในพี่ ฮึ โอ้ยยุง ตบยุงซะ ตบยุงแต่ละเทื่อเจ้าของก็ สิหัวซักหัวขวมตบข่อยเป็นเสมอเหิงล่ะ ใส่สเต็มสติงเลยจ้ะ เบิ่งแน่นี่ช่อนี่ โอ้โหเอา สุดยอดจะสุดยอด โอ้ไปไปเอาทางพุ่นเฮา เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นสิพามุดไปข้างในพุ่นบัดเทื่อนี่ เอ้ย พุ่น ซาบลาบอยู่พี่ จะสวยงามบ่พุ่นน่ะ เฮ้ย คักอีแล้วเพิ่น อืม เก็บสิคะ อืม ติดเอาแต่ดอกมันนี่ล่ะ หญ้าเหยอะก็บ่ต้องขึ้นมาดอก เอาขึ้นมาคือเก่า อ่ะก็สั่นก็ตัดสินใจเฮ็ดจังซี่ละซั่น สุดยอดอีหลี เบิ่งในทางพี่ เบิ่งนั่นนี่ โอ้โห อื้อหือ โอ้โหเออหืออยู่พ่อแม่พี่น้องเลยไอ้ที่ว่าเก็บหลายๆนี่พากันไปใส่หมด แจกกันกินนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แจกคักแจกนี่อีหลีหอบโอ้ยทางพี่โอ้ยข้างล่างพี่แม่ โอ้เสียหมาหมดเลยจอยประจัน มึงมึงมึง เฮ็ดจังได๋เอาเพิ่นเพีย อือหือ โอ้ย อย่ามาพุ่นน่ะ รวบอยู่ใต้ขอนไม้หมดไป อื้อหือเบิ่ง จะแม่นโรงงามคักหลาย โอ้โห สวยงามมาก โตเต็มที่ดีขนาด มาแน่นอนแน่ๆก็เก็บมานำกันหมดนั่นแหละ เดี๋ยวจะหน่อยใจ ว่าบ่ได้ไป คฤหาสน์นำ แน่นี่จ้ะ พุ่นน่ะ จะแม่นเรางาม จังสี่ละมันยังเก็บมวน อืม เห็นบ่ แกะสลักขอนให้แปลนเอิดเติดบ่ อืมพอละ เป็นเชือกเป็นนอเป็นแนวเป็นต่อไป ขาที่เหลืออยู่ฮะโอ้โห พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง เก็บแป๊บเดียวนะจ้าเก็บแป๊บเดียวจ้า โอ้ยก็จะขึ้นไปได้บ่ละประเทศนี้พุ่น ไต่คอนขึ้นกลับไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บแป๊บเดียวนะจ้าเนาะบัวมาแล้ว เก็บแป๊บเดียวได้นี่ เอาตัวถากมันนำบ่ต้องมาละ เอย่าบ่เอาเอย่าบ่กินถาก หอยทากเอย่ากินอยู่ <laughs> หาต่อจ้ะ ว่าสิบ่ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งจนได้พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เปื่อยจิ้มเต็มขอนเมิดคันมันเก็บนี่โอ้ยห้องตายไว้ๆลั่นไปอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ้ะเบิ่งมือนั้นที่จงไว้ สองวันกลับมา เธอน่ะสวยงามรอเรา พุ่นน่ะจ้ะ ปานดอกใหม่เอ้ย เก็บสิคะ สองมือหนึ่ง ใหญ่เร็วขนาด สุดยอดปะจ้า <laughs> สุดยอดค่ะสุดยอด นี่มึงเนี่ยนี่ เอา ปะแทงบ่ได้เห็ดดอกเห็ดแตก อือหือขอนใหม่ก็ออกมา ถึงขอนใหม่ติดมาเวลาเขาตัดเอ ขาเห็ดเขาก็เอาเสือเห็ดมาปล่อยไว้ในป่าคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกบางใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ ดอกเบลอเบลาเอ้าทางพุ่นก็ใหญ่ละตัวพุ่นเบิ่ง เบิ่งสองดอกสาม จุ่มนั่นกัน ไปไป พูนน่ะเอ้ย เป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ่นน่ะ ไม่อยากจะพูด พุ่นน่ะโอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด คักนะจ๊ะเนาะมึงเนี่ยนี่ สองมือเลยนี่พวกนี้ สองวันนะจ๊ะเนี่ย สองวันเธอนี่สวยงามมาก ดอกซ้ำนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังพอดีพอดีแกงเนาะ มึงเนี่ยนี่ แกงมากก็เป็น แกะสลักขอน มึงเนี่ยนี่ข้างล่างเพิ่นนี่เอ้า มึงเนี่ยนี่ สุดยอดอีหลีเด้อ โอ้ยอย่าแตกอย่าหักเด้อ ไม่อยาก สุดยอดเลย อือหือ เอายุ่งไหมยุ่งกัดหนาจอย ไปไปจ้ะ โอ๊ย เลิศจริงๆเลิศจริงๆโอ้โห เลิศมากจ้ะ ไปหาตัวอุ้ยปุ่นน่ะมุดออกมาพี่น่ะ อืม คักบัวประเทศนี้ ปุ่นน่ะ เป็นยังไงสวยงามบ่ เก็บแป๊บๆมันหล่นกระตาเลยบัดนี้โอ้ยยุ่ง อืมไปหาตัวจ้ะ <coughs> พ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง ดอกไอ้นี่ ดอกยอดหญ้าหวานเด้อจ้ะเด้ออันนี้หญ้าหวานเด้อจ้ะดอกแก่เพิ่นออกจากป่าเฮ็ดแล้วก็ บ่มีให้ได้เก็บแล้วก็เลยไปซื้อของเลยไปซื้อของก็ ออกมานี่แหละจ้ะมาพ้อเบิ่งแน่นี่ สิพามาเก็บเอา เก็บไว้จะไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดแนวบ้านเฮา อืม อ่ามันก็ได้ดีบ่เนาะ <laughs> ปล่อยซะเถอะ ล่วงแม้แต่มันล่วง ตุ่มเอาถุงมาสำเร็จแล้วนี่ ใส่กระตากระยานมันปิวอื้อลวกมันซะเลย เบิ่งแน่นี่จ้ะ ใส่อัน เม็ดกระเทียมปลาก็ได้แล้วเด้อ <laughs> ปีนี้ได้แล้วนะคะ จ้ะ เบิ่งดอกไม้ โอ้ยเก็บออกจากมือมามันก็ปลิวเบิด ดอกไม้จ้ะ จากทางข้าง ตอนแรกว่าสิมาเก็บไอ้หญ้าหวานแถวนี้ ปัจจุบันเขาเจ้ามาก่อสร้างก็เลยบ่เป็นตากิน <laughs> เบิ่งนั่นนี่จ้ะ ที่ยอดดอกเม็ดหญ้าหวานเฮาทั้งนั้นเลย อืม เก็บเอาไว้จะไปแจกไทบ้านเฮา เต็มอยู่หญ้าหวานก็ได้ หางบ่กล้าเก็บกินเขาเจ้ามาก่อสร้าง เทิงคนย่างผ่านกับหมานะจ๊ะเนาะเลยบ่เป็นตากิน เฮาก็มาเก็บเอา ดอกแห้งมันเอาตำตะกล่อง เก็บเอาดอกแห้งมัน เก็บเอาเม็ดแห้งมันนะจ๊ะเนาะ เจียมันเกิดบ้านเฮา เปิดท้ายรถทิ้งไว้มันฮ้อน ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ออกจากป่าก็ไปซื้อของเนี่ยนี่ ตรงที่เคยไปเก็บกับน้องสวยบ่ได้ไปจักเที่ย พากันบากบ่พากันบ้าง แวะซื้อของของเต็มรถอ้ายะอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อื้อหนาม พวกนั้นน่ะหญ้าหวานน่ะเต็มอยู่ มันก็หลวงลงไปนำ ปิวนี้ก็ห้องหลาย บ่ได้ดีดอก ปีนี้ ไอ้เม็ดกระเทียมโทนเอ้ยเม็ดกระเทียมปลากระเทียมโทนบ้านไปเก็บจ้ะ มื้อใดให้แดดบ่ฮ้อนก่อน นี่ฮ้อนคักนี่ เอาละพุ่นละนิดละหน่อยก็เอาละ บ่ได้พันได้ก็ท่าต่อไปนะจ๊ะเนาะ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ทั้งขนมปังทั้งไข่ทั้งไอ้นมทั้งโคก อันนี้ดินซื้อดินไปใส่เอ็นสิไปปลูกผักจ้ะ พุ่นน่ะเฮ็ดนางรมที่เฮาเก็บมาเนาะข้างหน้าก็ขนมเต็มอาญะอยู่ทางไล่ข้างหลังจอยน่ะ เห็นคลิปนี้เบิ่งแค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลุมนะจ๊ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ